Blissing Me Podcast เคียงข้างเข้าใจวัยนิสิตนักศึกษา เคยไหมที่มีคนบอกเราว่า ทำไมเรายังดูเด็กอยู่เลย หรือยังดูไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักที หลายๆคนที่เจอปัญหาแบบนี้ไม่ว่าจะในสถาบันการศึกษาหรือการทำงาน ก็อาจจะทำให้เราเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วทำอย่างไรล่ะ ถึงจะเรียกว่าโตเป็นผู้ใหญ่ วันนี้เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญ เป็นนักจิตบำบัดจาก Nudge Thailand มาให้ไขข้อสงสัยกับเรากันนะคะ ขอเชิญพี่บีนเลยค่ะ
สวัสดีครับเภสัชกรณภัทร สัจยุทธนะครับนักจิตบำบัดความคิดและพฤติกรรมแบบ CBT นักพฤติกรรมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ความสุขจาก Nudge Thailand ครับ
ขอต้อนรับพี่บีด้วยนะคะ อยากจะเริ่มต้นรายการด้วยคำถามที่ว่านิยามของความเป็นผู้ใหญ่ มีความหมายว่ายังไงคะ
ก็สำหรับพี่คือคำนิยามของการโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยพี่คิดว่ามันคือคำที่ว่าการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นแล้วก็เราเปลี่ยนจากการตัดสินใจจากความชอบเป็นหลักเนี่ยเป็นความรับผิดชอบพี่คิดว่าถ้าคำนิยามเนี่ยมันคือเรื่องนี้ก็คือตัดสินใจอย่างเหตุมีเหตุมีผลมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนจากความชอบเนี่ยเป็นความรับผิดชอบมากขึ้น
เปลี่ยนจากความชอบเป็นความรับผิดชอบแล้วคำว่าความชอบกับความรับผิดชอบอะค่ะ ทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำทั้งคู่ ความหมายตรงนี้มันต่างกันยังไงคะพี่บีน
ก็คือถ้าขยายความเนาะประโยคเมื่อกี้ก็คือการตัดสินใจที่มีเหตุมีผลแล้วก็เปลี่ยนจากความชอบเป็นความรับผิดชอบเนี่ยคือความรับผิดชอบเนี่ยก็คงเป็นการรับผิดชอบต่อเป้าหมายที่เราตั้งไว้ของตัวเองมากขึ้นหรือว่าเป็นความรับผิดชอบที่เรารับผิดชอบต่อคนอื่นแล้วก็คนรอบข้างหรือกระทั่งว่าเราเนี่ยรับผิดชอบต่อสังคมในภาพรวมซึ่งพอเรารับผิดชอบเนี่ยเราเอาตรงนี้เป็นที่ตั้งการตัดสินใจเราเนี่ยก็จะมีเหตุเป็นผลคือเราจะไม่ได้คิดแต่ว่าจากข้อมูลหรือว่าจากสิ่งที่เราเห็นเป็นตัวตั้งแต่เราจะคิดถึงว่าอดีตมันเคยเป็นยังไงแล้วผลกระทบที่จะตามมาหลังจากการตัดสินใจนี้มันจะเป็นยังไงต่อแล้วก็เราไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่ว่าเราใช้เหตุผลแล้วก็ตรรกะเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจ
มันมีตัวอย่างไหมคะให้เห็นชัดมากขึ้น สมมุติว่าพาทำเพจรับรีวิวสินค้าแล้วกันค่ะ ถ้าขยายความคำว่าความชอบกับความรับผิดชอบ จะมีลักษณะอย่างไรคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ความชอบหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเช่นรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเราก็ทำแล้วก็อยากทำเรื่องอะไรก็ทำอะไรเงี้ยแต่พอมันมีความรับผิดชอบเช่นมันจะตั้งเป้าแล้วว่าเอ๊ะเราทำเนี่ยเพื่อเป้าหมายอะไร
อ๋อ
หรือกระทั่งรับผิดชอบต่อคนที่เป็นติดตามเราอยู่ว่าเอ๊ะเราจะต้องลง ทุกวันนี้ไหมหรือว่าเขาเนี่ยสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วสิ่งที่เราลงในเพจเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อคนอื่นบ้างหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ความชอบเป็นที่ตั้งเราอาจจะทำอะไรบางอย่างตามอำเภอใจอ่ะทำวันนี้เรื่องนี้แล้วเรื่องนี้ก็อาจจะเกิดผลเสียกับคนบางกลุ่มหรือเกิดผลเสียต่อสังคมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำของเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีต่อคนอื่นแต่ว่ามันดีต่อตัวเองคือใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเรียกว่ายังไม่ได้โตนะ
แปลว่าคำว่าความรับผิดชอบที่เป็นลักษณะของการโตเป็นผู้ใหญ่ มุมแรกก็คือเรื่องของการตั้งวัตถุประสงค์หรือการตั้ง การทำงานอย่างมีเป้าหมาย แล้วก็ส่วนมุมที่สองก็คือเป็นการประเมินว่าผู้ติดตามเรา ของเราเนี่ยเขามีความต้องการแบบไหนมีความกังวลใจในเรื่องอะไรแล้วไตร่ตรองว่าอะไรที่โพสต์ไปแล้วไม่โอเคเนี่ยก็จะไม่ลงหรือมีการตรวจสอบก่อนถูกไหมคะ
ใช่ก็คือเราจะคิดรอบๆโดยที่เราใช้เหตุและผลเป็นตัวตั้งมากกว่าว่าเอออันเนี้ยถูกใจอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะใช้ความชอบไม่ได้เลยนะแต่พี่บอกว่ามันจะขยับไปที่ความรับผิดชอบมากขึ้น เราจะคิดถึงคนอื่นๆแล้วก็ผลที่จะตามมาเป็นตัวตั้ง
อ๋อ พอเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ แล้วในมุมของพี่บีนที่ผ่านช่วงวัยของการเรียนแล้วก็มีประสบการณ์มาแล้วเนี่ย ในการทำงานการเป็นผู้ใหญ่ในมุมของพี่บีนเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วการพอเรียนจบแล้วเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มีขั้นตอนของมันเนาะคือพี่บอกว่าการเป็นผู้ใหญ่ในแต่ละช่วงเนี่ยบางทีความสนุกสนานหรือว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันคือการเรียนจบใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่เรายังท้าทายแล้วก็สนุกได้มากขึ้นเพราะว่ามันเป็นโลกที่เราเนี่ยออกไปสำรวจแต่พอเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มมีครอบครัวหรือว่า มีแฟนมีคนที่รักเนี่ยมันอาจจะต้องคิดถึงภรรยาคิดถึงลูก หรือว่าคิดถึงครอบครัวเราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้นอันนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่อีกแบบเพราะฉะนั้นสำหรับพี่เนี่ยการโตเป็นผู้ใหญ่ ของพี่เองนะมันคือการที่เราเนี่ยสมดุลคือหมายถึงว่าเราเลือกสมดุลระหว่างเรื่องที่เป็นประโยชน์ของเราเป็นประโยชน์ของคนอื่นเวลาที่มีแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆคือพอเราสมดุลได้เนี่ยมันเหมือนเรากำลัง เป็น นักแสดงมายากลสักอย่างที่เราต้องแบบ balance หลายๆเรื่องไว้บนบ่าบนมือเอาไว้บนหัว คือการที่เราเรื่องต่างๆเนี่ยพอเราเดินไปในชีวิตมันจะหนักเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันแต่เราก็ต้องสมดุลมันให้ได้เพื่อให้เรายังทรงตัวอยู่แล้วก็ก้าวต่อไปได้อย่างไม่ล้มพี่คิดว่ามันสำหรับพี่นะการโตเป็นผู้ใหญ่มันคือการสมดุล
อืม จากที่พาฟังแล้วแสดงว่าการเป็นผู้ใหญ่ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของอายุอย่างเดียวแต่มีเรื่องของความสามารถในการสมดุลชีวิตและในมิติของการทำงาน ซึ่งในมิติของการทำงานก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งผลประโยชน์ที่เราได้รับแล้วก็ผลประโยชน์ของคนอื่นที่เราทำงานด้วยกันด้วยถูกไหมคะ
ใช่มันคือความรับผิดชอบที่มันจะเพิ่มเข้ามาในชีวิตที่เราโตขึ้น ซึ่งคำว่าโตขึ้นนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับอายุก็ได้ บางคนเรียนจบปั๊บเนี่ยอาจจะต้องดูแลครอบครัวเลยเป็นเหมือนผู้นำครอบครัวหรือว่ามีปัจจัยบางอย่างที่ต้องไปรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเหล่านั้นที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราต้องเลือกที่จะสมดุลมันให้ได้ระหว่างสิ่งที่เราต้องการกับความรับผิดชอบที่เราต้องแบกไว้
แล้วในกรณีนักศึกษาเวลาไปฝึกงานอะค่ะหรือว่าการสมัครงานก็ถูก feedback ว่ายังเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถ้าเกิดว่ามีคนที่เจอเคสแบบเนี้ย ควรปรับยังไงบ้างคะ
ก็พี่คิดว่ามันคือการขยายความเนาะว่าถ้าเกิดเรารับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อคนรอบข้างรับผิดชอบต่อสังคมแล้วเนี่ยเราต้องมีอะไรพี่คิดว่าหลักๆเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ก็คือการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นไปเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นหรือเพื่อองค์กรอะไรเงี้ยเวลาเราไปสมัครงานแต่ว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยต้องมาควบคู่กับการกำกับ แล้วก็ควบคุม คือขยายความกำกับควบคุมเนี่ยกำกับควบคุมอะไรข้อแรกก็คือเป็นการกำกับควบคุมตัวเองว่าถ้าเกิดเรามีเป้าหมายมีงานที่ต้องทำเนี่ยเราดึงตัวเองกลับให้มาทำงานได้ไหม หรือว่าเรามีวินัยพอที่จะทำเรื่องนั้นให้สำเร็จหรือเปล่า หรือว่าการกำกับอารมณ์ก็คือว่าเราทำงานเนี่ยแล้วเรารู้อารมณ์ตัวเองไหมหรือว่าเรารู้อารมณ์คนอื่นหรือเปล่าว่าคนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขารู้สึกยังไงพอเรารู้แล้วเนี่ยเราสามารถจัดการอารมณ์ทั้งตัวเองและอารมณ์คนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยได้แค่ไหน ส่วนกำกับอันที่3คงเป็นเรื่องของกำกับแผนการแล้วก็แรงบันดาลใจในวันที่มันไม่เป็นไปตามแผนเรามีวิธีการทบทวนแล้วแก้ไขมันยังไงหรือในวันที่เราแบบรู้สึกว่าผิดหวังรู้สึกว่าหมดแรงหมดไฟเนี่ยเรามีวิธีที่จะเติมไฟหรือว่าเติมแรงบันดาลใจด้วยแบบไหนพี่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการที่ คนที่ทำงานเนาะเขาก็คาดหวังว่าอยากให้เรากำกับสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งกุญแจสำคัญมันคือการที่เราต้องบอกตัวเองเสมอแหละว่า เรารู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรแล้วก็กับการทำงานเนี่ยมันมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เพราะว่าถ้าเราทดอันนี้ไว้ในใจเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดเรายังไม่ได้พร้อมดีที่สุดเราก็ค่อยๆขยับแล้วก็เรียนรู้จากการใช้ชีวิต
อืม อืมชอบที่พี่วินให้ในมุมคิดเรื่องของการเรียนรู้อะค่ะรู้สึกว่าเอ้ยเรามีแรงบันดาลใจในการเติบโตได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
มีอีกเคสก็คือเป็นเคสของผาเองเราเคยมีครั้งหนึ่งที่เราทะเลาะกับเพื่อนเนาะในแชทแบบเถียงกันอะไรแบบนี้แล้วเราก็อยากรู้ว่าเราทำถูกไหมนะเลยเอาไปปรึกษากับผู้ใหญ่ค่ะ แล้ว ผาก็ได้รับคอมเมนต์ว่าจากที่ผาพิมพ์ไปอ่ะผาโตกว่านะแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นโตแล้ว
เอออันนี้น่าสนใจเนาะเพราะว่าคำว่าโตกว่ากับโตแล้วคือมันดูเหมือนคำว่าโตเนี่ยเราใช้มีอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาเปรียบเทียบเนาะมันเป็นการเปรียบเทียบว่าอันเนี้ยโตกว่าหรือว่าอันเนี้ยโตแล้วมันเหมือนมันมีเส้นแบ่งมาตรฐานแล้วก็เลเวลการโต ว่าอันเนี้ยมันไปได้ไกลกว่าหรือว่าอันเนี้ยถึงเส้นชัยแล้วแต่สำหรับพี่นั้นถ้ามุมมองของพี่คือคำว่าโตเนี่ยชีวิตมันไม่มีคำว่าหยุดโตหรอกคือคนเรามันจะหยุดโตก็ต่อเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะหยุดเรียนรู้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างในเคสที่พาเล่าให้ฟังว่าบางทีเราแชทเนี่ยแล้วเราก็คุยกับเพื่อนเราก็เถียงกันอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ย เส้นวัดหรือว่าไม้บรรทัดที่เอามาวัดเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเรารู้ดีที่สุดหรือว่าความคิดเราเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกที่สุดเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเหมือนเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะทำให้ตัวเองหยุดโต เพราะว่าเราเชื่อว่าเรารู้ครบหมดแล้วเราคิดว่าทางที่เราแนะนำเนี่ยคือดีที่สุดแล้วกลับไปที่เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่า
อ๋อ
เราจะต้องทดไว้ในใจเสมอว่าเรารู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรอีกมากแล้วก็มันยังมีอีกอื่นๆอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่เราจะให้ได้ในเวลานี้แต่มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด ที่มันดีที่สุดสมบูรณ์เลยคือไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้ไปได้อีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมก็เป็นแบบในแง่ของว่า บางครั้งการที่เราแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะแบบเหมือนกับไม่อาจจะไม่ได้ทบทวนอย่างรอบคอบเนาะว่าแบบมันมีมิติอื่นที่เรายังมองไม่เห็น อา
ก็จะใช่เนาะคือมันแต่ว่าส่วนมากแล้วเราหวังดีกับเพื่อนเราก็ให้ดีที่สุดแล้วก็รอบคอบที่สุดจากมุมมองของเราแหละ แต่บางทีแล้วพอผ่านไปที่ชีวิตเขาหรือว่าสิ่งที่เขาต้องเจอเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เรามองไม่เห็น หรือว่ามี step ถัดไปที่เรายังคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดคือมันดีที่สุดจากมุมมองของเราแล้วก็ถ้ามันเป็นชีวิตเรา อืม
อืมแล้วมันมีอีกคำหนึ่งค่ะพี่วินที่เรียกว่าวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันต้องแสดงออกยังไงแล้วแบบในมิติของการทำงานกับผู้ใหญ่อะวุฒิภาวะที่เราต้องมีมันคือประมาณไหนบ้าง
คือพี่ว่าคำว่าวุฒิภาวะสำหรับพี่นะพี่ตีความมันว่า คือการที่เราสามารถที่จะควบคุม ตัวเองได้หรือว่าเวลามันมีเรื่องอะไรที่เข้ามากระทบเนี่ยเราเลือกที่จะ response หรือว่าตอบสนองมากกว่า react คือสองคำนี้มันเป็นการตอบสนองเหมือนกันแต่ว่า react เนี่ยคือเวลาอะไรเกิดมาปั๊บหนึ่งเราก็สวนกลับไปเลยทันทีด้วยสัญชาตญาณด้วยวิธีที่คุ้นเคยที่สุดแต่คำว่า response คือเวลามีอะไรเกิดขึ้นเข้ามาเนี่ยเราก็จะคิดทบทวนก่อนว่ามันมีทางเลือกที่ทำได้แบบที่1แบบที่2แบบที่ 3แล้วทางไหนนะที่จะดีที่สุดในเวลานี้เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าการมีวุฒิภาวะเนี่ยมันคือการที่เราสามารถที่จะ
อืม
response คือคิดให้ดีก่อนว่าทางไหนที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วค่อยตอบสนองกลับไป อาจจะเป็นว่าช่วงนี้เราจะต้องอดทนก่อนแล้วค่อยตอบเพราะว่าจังหวะเวลามันยังไม่ใช่อาจจะเป็นว่าทางเลือกนี้มันดีนะแต่มันดีสำหรับ คนคนนี้หรือดีสำหรับกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นอาจจำเป็นจะต้องเลือกทางเลือกที่ดีลงมาดีน้อยลงมากว่าหน่อย แล้วก็มันจะดีต่อคนรวมๆได้มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าวุฒิภาวะมันคือคิดว่าเป็นการเลือกที่จะตอบสนองมากกว่าที่จะโต้ตอบทันที
อืม แปลว่าคำว่าโตก็คือ ความสามารถในการรู้อารมณ์ตัวเอง กำกับตัวเองได้รู้ว่าแผนงานที่เราต้องทำอะเป็นยังไงแล้วจะได้ทุ่มแรงได้ถูกจุดถูกเวลาเรื่องวุฒิภาวะเหมือนกับว่าเราประเมินทางเลือกและเลือกตอบโต้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไหนได้บ้าง
ใช่พี่คิดว่าถ้าเราโตขึ้นเนี่ยเราจะ เหมือนกับสุขุมขึ้นใจเย็นขึ้น
อ๋อ
แต่ไม่ได้แปลว่าใจเย็นแล้วเราไม่ทำอะไรหรือเราไม่พุ่งไปข้างหน้านะแต่คำว่าใจเย็นคือมันใจเย็นที่จะทบทวนว่าเราจะเลือกทำแบบไหน มันก็คือกลับไปที่การตัดสินใจว่าเราไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่เราเอาเหตุผลเอาสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วคิดถึงคนอื่นคิดถึงผลกระทบเป็นตัวที่ประกอบการตัดสินใจ พี่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยพอเราใจเย็นหรือว่ามีสติในการตัดสินใจมากขึ้นแบบนั้นเนี่ยก็แปลว่าเราเติบโตมากขึ้นละ
ฟังดูแล้วก็คือเรามีความนิ่งมากขึ้น รู้จักควบคุมการแสดงออกและเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ได้อย่างมีสติมากขึ้น
คิดว่ามันคงเป็นความพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งต่าง
อ๋อโอเคค่ะ แล้วเรามีวิธีพัฒนาตัวเองยังไงให้มีวุฒิภาวะมากขึ้นบ้างคะ
เอออันนี้พี่คิดว่านะในมุมมองพี่มันคือการเตรียมที่จะรับกับสถานการณ์รูปแบบต่างๆเพราะพี่มองว่าถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เราเจอเป็นครั้งแรกเนี่ยส่วนมากเราก็โซซัสโซเซคือตั้งรับมือไม่ถูกเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีสติหรือว่าเราซ้อมมาดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยการที่เราจะนิ่งหรือว่าตัดสินใจได้อย่างถูกต้องด้วยหลักเหตุผลเนี่ยก็อาจจะไม่ดีนักเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าการที่ฝึกฝนเนี่ยข้อแรกคือ เป็นการพาตัวเองเนี่ยไปเจอกับประสบการณ์พวกนั้นเนี่ยสะสมไว้ให้บ่อยๆหรือว่าเจอมันซ้ำๆพอเจอมันซ้ำๆแล้วเนี่ยเราจะหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะใช้ตอบสนองได้ แต่ถามว่าการเจอซ้ำๆนั้นเนี่ยจำเป็นต้องไปเจ็บตัวหรือว่าจำเป็นต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครหลายๆครั้งซ้ำๆไหมพี่ก็บอกว่าไม่ใช่หรอก
อืม
การเจอซ้ำๆแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่เราได้ฟังประสบการณ์จากคนอื่น แล้วก็เอามาสะสมไว้ซ้ำๆจนเราเริ่มตกตะกอนว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราในอนาคตเราจะมีวิธีแบบนี้1
อืม
2 3หรือบางครั้งก็อาจจะมาในรูปแบบอะไรที่สนุกสนุกก็ได้นะบางคนดูหนัง แล้วเขาก็เห็นว่าตัวละครเนี่ยใช้ชีวิตไปเจอทางเลือกแบบนี้แล้วเขาเลือกแบบนี้แล้วเนี่ยผลกระทบมันไม่ดีเลยเราก็ซ้อมไว้ในใจว่าถ้าเป็นเราเราอาจจะเลือกไปอีกทางหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นนี้มีการคุยกับคนมีการดูหนังหรือบางทีก็เป็นการอ่านหนังสือก็ได้บางครั้งเราไปอ่านประวัติชีวิตคนเราไปอ่านเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เขาผ่านเรื่องยากๆหรือว่าเรื่องที่แย่ๆมาเนี่ยพอเราอ่านแล้วเราเห็นว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากมันนี่แหละคือเป็นการที่พี่บอกว่าเจอซ้ำๆแล้วก็เตรียมความพร้อมไว้เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเหมือนไปยืมชีวิตคนอื่นใช้เหมือนไปลองสวมบทบาทชีวิตคนอื่นผ่านตัวละครผ่านเรื่องเล่ามันทำให้เราเนี่ยได้ซ้อมคิดไว้ในใจแล้วเมื่อวันหนึ่งที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราก็จะมีสติแล้วก็มีวิธีรับมืออย่างที่พี่เล่าไปคือเราจะกำกับตัวเองได้ตัดสินใจได้ถูกทางมากขึ้นแล้วมันก็จะไปทิศทางที่เราอยากจะไปโดยที่ไม่สร้างความเสียหายให้ใคร
โอ้โฮฟังดูแล้วก็เฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือว่าน่ากลัวนะคะกับเรื่องที่แบบน่าสนุกด้วยซ้ำในการแบบพัฒนาตัวเองให้มีวุฒิภาวะมากขึ้น
ใช่ก็คือแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าเราอ่านหนังสือเราดูหนังอยู่นะแต่กุญแจดอกสำคัญมันคือว่าเราอ่านหนังสือเราฟังคนหรือว่าเราดูหนังเนี่ยเรามีกุญแจสำคัญคือคำว่าการเรียนรู้หรือเปล่า
อาๆ
เออถ้าเกิดเราดูแต่ว่าดูเฉยๆเราไม่ได้ทบทวนหรือว่าไม่ได้ reflect ว่าเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ยบางทีแล้วก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะเพราะสิ่งสำคัญเนี่ยอย่างที่พี่บอกไว้ต้องทดไว้เสมอว่ามันยังมีเรื่องอีกมากที่เรายังไม่รู้แล้วก็ทางที่เราคิดว่าถูกอาจจะไม่ใช่ถูกที่สุดไม่ใช่ทั้งหมดที่เราเห็นอะไรเงี้ยถ้าเราทดไว้นี้ไว้ในใจเนี่ยเวลาเราฟังเรื่องอะไรเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันว่าอ๋อมีมุมมองแบบนี้ด้วยนะมีทางเลือกแบบนี้ก็ได้นะก็จะทำให้เราเนี่ย เก่งขึ้นเรื่อยๆ
อืมจริงๆหนูฟังจากพี่บีนก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้มากขึ้นเหมือนกันค่ะ
<laughs>
สุดท้ายนี้อยากให้พี่บีนฝากเกี่ยวกับการเตรียมตัวสู่การเป็นผู้ใหญ่ให้กับ นิสิตนักศึกษาที่กำลังจะก้าวสู่วัยทำงานค่ะ
พี่คิดว่าถ้าวันนี้เนาะเรายังเป็นนักศึกษาแล้วก็เรารู้แน่ๆว่า step ถัดไปเนี่ยเราต้องออกไปเป็นผู้ใหญ่ในสังคม พี่คิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยให้พยายามหาอะไรที่เราต้องรับผิดชอบคือหมายถึงอาจจะเป็นกิจกรรมนักศึกษาหรือว่าเป็นงานหรือภารกิจของทางบ้านก็ได้คือแบ่งส่วนออกมาให้ได้รับผิดชอบ คือการที่เราได้ซ้อมว่ารับผิดชอบเนี่ยมันคือการที่เราพาตัวเองไปเจอไฟบังคับ คือไฟบังคับเป็นอะไรที่เราเริ่มแล้วเนี่ยเราเลิกได้ยาก คือพอเรารับปากแล้วว่าจะทำเนี่ยแล้วเราเลิกมันได้ยากคือโยนทิ้งมันได้ยากเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ไปเจอกับความยากลำบาก
อืม
ทำให้เราต้องไปอยู่ในสภาวะที่เราต้องอดทนต้องกัดฟันสู้แล้วสิ่งเหล่านั้นแหละจะทำให้เราได้เรียนรู้แล้วมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นทีละนิด
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็อย่ากดดันตัวเองมากนักคือพยายามมองให้มันสมวัยคือไม่ใช่ว่าตอนนี้เราอายุสัก20กว่าๆแต่เรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบเรื่องใหญ่มากๆแล้วพอเราทำผิดเราก็กดดันตัวเองมาก ทำให้มันเหมาะกับวัยด้วยแล้วก็อาจจะปรึกษาคนปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขาผ่านประสบการณ์มามากกว่าหรือศึกษาเรียนรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆเพื่อให้เราเนี่ยได้ซ้อมคิดแล้วก็ซ้อมทำพี่ว่าอันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างแท้จริง
พาตัวเองไปเจอความรับผิดชอบใหม่ๆ ลองทำและเรียนรู้ และสุดท้ายค่ะ ปรึกษาผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาแล้ว และอย่ากดดันตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
Blissing Me Podcast เคียงข้างเข้าใจวัยนิสิตนักศึกษา